สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะลูกค้าสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย 68 นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลยนิสสันนะคะ Almera นะคะ 1.2 ES นะคะลูกค้าปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ลูกค้าและแหม่มบอกเลยรถคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะไมล์แค่ 16,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดทั้งภายในนะคะ ลูกค้าและภายนอกค่ะ ตามมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็น body สีแดงนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ โครเมียมสีดำนะคะ ลูกค้าและนะคะ ลูกค้ามาพร้อมตาสัญลักษณ์นี้เลยนิสสันมาร์ชสีแดงคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะไฟของเขานะคะจะได้ไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะมันบอกเลยไมล์ของเขาน้อยมากๆนะคะไมล์ของเขาเพียงแค่ 16,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ในส่วนของยางนะคะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลย ในส่วนของยางนะคะ ได้ยางปีใหม่นะคะ ได้ยางปี 2020 ค่ะ ใช้กันยาวๆนะคะ แม็กแท้จากโรงงานนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้า และมาพร้อมกับนะคะลูกค้ากระจกพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า ที่จับของเขานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้ารถคันนี้มันบอกเลยสวยมากๆนะคะ ขอให้คุณมีรายได้2เท่าของค่างวดนะคะ ก็ที่จะสามารถที่จะซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดภายในของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ รายละเอียดภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะรถคันนี้นะคะและเกียร์ของเขานะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าแอร์ของเขานะคะจะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ลูกค้ามีพร้อมมาพร้อมกับ CD USB พร้อมนะคะ ลูกค้า นะคะผ้ามันบอกเลยเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ลูกค้าภายในของเขานะถึงจะดูเล็กนะคะ ยังจะดูถึงจะบอกว่าถึงจะแคบนะคะ แต่ภายในของเขานี่กว้างแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะ จะพาดูรายละเอียดนะคะสำหรับผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ รายละเอียดนะคะสำหรับ ผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเบาะก็จะเป็นจะได้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าก็จะสลับกันเลย เป็นตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ลูกค้า มีพรมมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าอ้าวมันลืมบอกไปรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เซ็นเซอร์ 3 จุดเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวมันจะให้ดูนะคะ ลูกค้าว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมันจะเปิดรายละเอียดให้ดูเลยนะคะสำหรับนี่เลยรถคันนี้นะคะ ก็จะมีแม่แรงยางอะไหล่แล้วก็ถุงเครื่องมือให้พร้อมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ใกล้เลย ห้องเครื่องของเขานะคะคานทั้งสองนะคะยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะซูมให้ดูถึงตัวน็อตเลย ตัวน็อตของเขานะคะมาบอกเลยยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการไขใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า น้ำมันไม่เยิ้มเห็นไหมคะ ลูกค้า สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ เบอร์แหม่มค่ะ 080 ค่ะ 403 นะคะ 0163 นะคะ ลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะลูกค้าสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย 68 นะคะสำหรับนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ